ขั้นตอนดูแลเด็กแรกเกิดที่พ่อแม่ต้องรู้ เพราะมันทั้งยากและท้าทายแบบสุดๆ ตอนนอนต้องคอยดู ไม่ให้น้องนอนคว่ำหน้า เพราะอาจหยุดหายใจได้ เปิดเพลงเบาๆจะช่วยให้หลับง่ายขึ้น ตอนอาบน้ำต้องกะอุณหภูมิดีๆด้วยนะ แล้วประคองหัวน้องให้ดีๆ อุ้มแน่นๆจะได้ไม่หลุดมือ ข้อสุดท้ายนี้ท้าทายมาก ตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมพ่อแม่ต้องระวังหน่อยนะ บางทีน้องก็ อึหรือฉี่ตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมบ้าง ยากใช่ไหมคะดูแลเด็กแรกเกิด แต่มันจะยากกว่านี้มากเลย ถ้าลูกของคุณเกิดมาเป็นโรคหายากมาก อย่างโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอส เอ็ม เอ
โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง SMA ป้องกันได้โดยการตรวจพาหะเจาะเลือดคู่สมรสเพื่อวางแผนตั้งครรภ์ก่อนมีบุตร รับคำปรึกษาและตรวจคัดกรองได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านคุณ สแกนศึกษาข้อมูลโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง SMA เพิ่มเติมได้ที่นี่